อ้าวมาแล้วครับน้องเก่งอัดอีกแล้ว
ไปเลยบิดไปเลยบิดเลย
ค่อยๆมาอัดมาเรื่อยๆโอ้โหคันโค้งดีจังเลย
ค่อยๆงัดเก่งค่อยๆงัด
ไม่มา
ค่อยๆมาค่อยๆมา
ใช้แรงเดี๋ยวปากฉีกเบ็ดมันเล็ก
เด็กมันเล็ก
ถวายแบบว่าเนี่ย ยังไม่รู้กำลังอัดกำลังอัด
เดียวเอง
เก่งกำลังอัด
เอง
จะแลมืดๆเดี๋ยวผมย้ายมาฝั่งนี้
โอ้ยสวยเว้ย
แลมืดๆแลมืดๆย้ายมาฝั่งนี้โอ้โหฝั่งนี้สวยกว่าเยอะเลย
เนี่ย มาสบายเฉย แพ้มันก็แหละ
หรือว่าปลา
แล้วจะเป็นปลาเดียวเป็นปลา
ปิดได้แล้วปิดได้แล้วมาถึงนี่แล้วไม่เปิด
ไหนดูดิไหนดูดิ ค่อยๆค่อยๆอึ๊บ เดี๋ยวจุ่มไปเฉยๆจุ่มไปเฉยๆกัน
ช้อน
เฮ้ย
ไป
มาอะไรวะนะเดี๋ยว
เบรกเปิดเบรกเปิดลูกเบรกเปิด
นี่มันมานี่แล้ว
ปล่อยไปปล่อยมันไปปล่อยไป
ให้มันเหนื่อยก่อนเอกเก่งให้มันดึงเหนื่อยให้มันดึงเหนื่อย
นี่มันมาใกล้ๆจะช้อนขึ้นได้แล้วเนี่ย
วิ่งหน้าดูเลยเว้ย
เบรกเปิดไว้นานเบรกเปิดไว้นานแล้วค่อยๆกอค่อยๆกอฟรีไม่เป็นไรให้มันสายสั้นลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันเหนื่อยเอง
มา
ป้าอะไรอ่ะ
สวาย
ตัวเบลเลอร์เลย
ไหวหรือเปล่าวะ
นี่สวายหรือบึกวะ
มือหรือเปล่าหมดอย่างเดียวอะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรกอฟรีไม่เป็นไรให้ปลามันเหนื่อยไว้ให้ปลามันเหนื่อยไว้ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
ไป ได้ไป น้องหยุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป ไม่งั้นเดี๋ยวหลุดเบ็ดเล็ก
ไปลาก
เดี๋ยวมันลากเก่งกอฟรีไว้ฟรีอัดกลับมาฟรีอัดกลับมา
เบี้ยอย่าเพิ่งเบี้ยเพิ่งเดี๋ยวมันตกใจมันพุ่งออก
แม็ก
คันมันงออย่างเงี้ย กลัวทันปะวะ
เอา
ไว้อยู่แล้ว
ฮะ
เบี้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันตกใจ
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาดสู้มันที่ลูกสู้มัน
ไม่ไหวบอกเลยนะเดี๋ยวจัดให้
ไหวเปล่า สู้สู้สู้อย่านี่อย่ายอม
เอ้มันยังวิ่งออกอยู่เลยเหรอ
มันวิ่งออกปลามันใหญ่
สายเป็นเกลียวมึงอย่าหมุน
บอกแล้วว่าตอนซื้อมาติดเบ็ดไว้อย่าซื้อตัวใหญ่มาติด
มันจะเข้าต่อแล้วไอ้มันจะเข้าต่อแล้วไอ้พันมันจะเข้าต่อแล้ว
เดี๋ ยวหลุด
มานี่กูถ่ายให้มา เอาช่วยมันเลย
ต่อเลยมาเนี่ย
เบ็ดไอ้เปียกอะ
ไหนเห็นไหม เอามันไปไหนอ่ะ
มันใหญ่
ไปตรงไหนอย่างเดียว
เพื่อนกูว่ามึงต้องมุดแล้วตามมันปะวะ
อย่างนั้นต้องเป็นปลา
ถ้าลากมาเดี๋ยวขาด
หมึกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเอาไปขวางเดี๋ยวขาด
เจ๊น้อยเอาอยู่มั่งปลาสวาย
ไปดึงไป
สวายเอาเปล่า
มาไม่
ทำไมอ่ะ ตัวหลายโลเลยนะ เอาไปทำแดดเดียว
ไป
มาแล้วตอนนี้มาแล้วนะฮะ
รอมัน
พ่อต้องไปช่วยครับลูกเอาไม่ขึ้นไม่ไหว ลูกสะกิดใหญ่เลยขอหนูขอหนูขอ แต่พ่อบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ช็อตนี้ต้องมี
วินมึงมาช้อนตรงนี้
ค่อยๆ อย่าตกใจค่อยๆอ่ะ
ค่อยๆลูกค่อยๆอัดค่อยๆอัดค่อยๆอัด
มาเรื่อยๆมาเนี่ย
ค่อยๆอัดค่อยๆอัด
ค่อยๆอัดค่อยๆอัด กอค่อยๆกอค่อยๆเก่งไม่จะปิดจมูกทำไมเดี๋ยวหายใจไม่ออก
ตัวใหญ่นะเก่ง เอาดิเอากลับบ้านดิ โอ้โห ไวรู้
กอมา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 งัดงัดลูกงัดงัด
ยกกันขึ้น
งัด งัดกออีกกออีกงัด อุ้ย
ปลาดุกยัง
อะไรวะน้า
หลุดแล้วมันหลุดได้ไงหรอ
เอา